อ้าวสวัสดีครับพี่ครับแถวสอง
ที่กรมธนารักษ์เป็น ประธานให้ท่านด้วย
เอาบ้าง ขอสักหนึ่ง
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เก่งจุดนี้
เอาเลย
Can you hand your phone to the
สบายดี
ไม่ทันแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
เอาเลยคือใส่ที่นั้นเลยคือ
สวัสดี